ในปี 2021 และในอนาคตเพื่อนๆอยากใช้ชีวิตกันยังไง คำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่เกิดขึ้นกับตัวผมเมื่อประมาณกลางปีที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากในปี 2020 นะครับเกิดวิกฤตไวรัสโควิด -19 นะครับ เอ๊ะทำไมปี 2020 มันเป็นวิกฤตโควิด -19 ความจริงเชื้อมันเริ่มมาตั้งแต่ปี 2019 แล้วใช่ไหมฮะ แต่มาส่งผลกระทบรุนแรงที่ปี 2020 นั่นเองนะครับ เมื่อเกิดผลกระทบขึ้นมาส่งผลกระทบยิ่งใหญ่ไปทั่วโลกนะครับ ทุกคนบนโลกนี้ก็คงจะรับรู้และก็รู้ดีถึงความร้ายกาจของมันแล้วนะครับ บางอย่างก็จะต้องปรับปรุงและก็เปลี่ยนแปลงเพื่อให้รอดพ้นในช่วงนี้ไปนะฮะ แต่บางอย่างนี่ผมถือว่าอาจจะอยู่ในขั้นต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลเลยนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้เป็นคลิปสบายๆส่งท้ายปีนะครับ ตัวผมเองนั้นก็ได้คิดทบทวนมาตั้งนานแล้วนะครับว่าผมจะต้องทำยังไงต่อไปดีกับชีวิตนะฮะ เราจะทำอาชีพอะไรให้มันอยู่รอดในโลกอนาคตนะครับ ตัวผมเองแล้วคลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์โควิด -19 นะครับ ตัวผมเองก็ได้ทำอาชีพเป็นนักดนตรีอาชีพนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นการทำงานแบบสายตรงที่เรียนมาเลยนะครับ เพราะผมจบดนตรีมานั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อเกิดเหตุการณ์โควิด -19 ขึ้นนะครับ แก๊งนี้ไปก่อนเลยนะครับ แก๊งนักดนตรีนะครับ แก๊งคนทำงานกลางคืน ผับบาร์นะฮะ อย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีนะครับ แล้วก็สวัสดิการก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะ ในช่วงที่หยุดงานไปยาวๆนั้นผมก็ได้ทำอาหารขายในออนไลน์นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ทำให้ผมพอมีเงินจุนเจือในการประทังใช้ชีวิตไปได้ในแต่ละเดือนในแต่ละเดือนนะฮะ ซึ่งระหว่างขายอาหารออนไลน์เนี่ยผมก็ กลับมาคิดทบทวนนะครับว่าถ้าเกิดโควิด -19 ไปแล้วเนี่ยผมจะกลับไปเล่นดนตรีเหมือนเดิมอีกหรือเปล่านะฮะซึ่งคำตอบในใจลึกๆของผมนะฮะผมอยากเล่นดนตรีนะครับแต่คำตอบในอนาคตเนี่ยคืออาจจะไม่กลับไปเล่นดนตรีอีกแล้วนะครับไม่ได้บอกว่าอาชีพนักดนตรีเป็นอาชีพที่ไม่ดีนะครับมันคืออาชีพที่ดีมากๆแล้วก็สนุกมากๆแล้วก็สร้างรายได้ให้อย่างเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับเพื่อนๆนักดนตรีของผมบางคนนี่สร้างรายได้จนเราตกใจนะครับทั้งที่ไม่ได้เป็นศิลปินด้วยนะครับเป็นนักดนตรีกลางคืนปกตินี่แหละเมื่อผมไม่อยากจะกลับไปเล่นดนตรีแล้วคราวนี้แล้วผมจะทำอะไรล่ะ ผมก็คิดทบทวนไปนะฮะย้อนกลับไปเมื่อประมาณ10ปีที่แล้วนะครับในช่วงตอนนั้นชีวิตกำลังเฟื่องฟูนะฮะไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างๆทั่วประเทศนะครับระหว่างนั้นผมก็ทำการ ศึกษางานออนไลน์นะผมศึกษางานออนไลน์ตั้งแต่10ปีที่แล้วแล้วนะฮะในการทำ Affiliate Marketing ให้กับเว็บไซต์ Amazon นั่นเองนะครับผมก็เริ่มทำของผมไปจนมีรายได้เดือนนึงนี่ตกประมาณ 2-30,000 บาทต่อเดือนเลยนะฮะโอ้ 2-30,000 บา 10 ปีที่แล้ว เป็นงานเสริมที่ทำระหว่างทัวร์คอนเสิร์ตโอ้โหนี่ถือว่าเป็นงานที่แจ่มแมวเลยนะฮะแต่เนื่องด้วยเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะฮะความสะดวกสบายมันไม่ได้มีเยอะขนาดนี้นะครับเช่น ผมจะต้องไปเล่นดนตรีนะฮะเอากีตาร์ไปนะฮะแล้วก็แบกโน้ตบุ๊กไปนะฮะกลับมาโรงแรมผมก็ต้องมานั่งเปิดโน้ตบุ๊กต่ออินเทอร์เน็ตซึ่งบางโรงแรมเมื่อ 10 ปีที่แล้วยังไม่มี Wi-Fi เลยนะครับซึ่งไม่มี Wi-Fi เยอะมากนะครับผมเจอปัญหานี้เยอะมากจนในที่สุดผมก็โอเคยังทำอาชีพนักดนตรีต่อไปแล้วก็ตรงนี้ผมก็เลยหยุดไว้ก่อนนั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อไม่นานมานี้ระหว่างผมขายอาหารออนไลน์ผมก็กลับมาคิดทบทวนว่าทำไมเราไม่กลับไปทำออนไลน์เหมือนเดิมล่ะ ซึ่งตอนนี้ออนไลน์เนี่ย ไม่มียุคไหนดีไปกว่ายุคนี้แล้วนะครับในการทำอะไรบางอย่างบนโลกออนไลน์นะฮะเพราะมันทั้งสะดวกนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ให้ใช้มากมายนะครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็มีเยอะนะครับวิธีการโซเชียลเน็ตเวิร์กก็เพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งมันจะเป็นทั้งส่วนดีและก็ส่วนไม่ดีนะฮะในการทำออนไลน์นั่นเองนะครับส่วนดีก็อย่างที่บอกไปคือมันสะดวกขึ้นนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือบนโลกออนไลน์นี่มีเยอะแยะมากมายปัจจุบันคนไม่ต้องทำ Photoshop ก็สามารถออกแบบกราฟิกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะสะดวกมากจริงๆเมื่อผมคิดอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บมันก็เลยเป็นจุดกำเนิดของช่อง Toni indy Millionaire Digital Careers นั่นเองครับ ผมก็เลยทำการนำช่องเก่าที่ผมเคยทำนะฮะกลับมารื้อทำใหม่นั่นเองนะครับซึ่งความจริงถ้าเกิดเพื่อนๆลองเข้าไปดูในช่องผมนี่มั่วมากระดับหนึ่งเลยนะครับมีตั้งแต่ตีแบดขั้นเทพนะฮะยันโอมากาเสะกล่องสุ่มทำเล่นกับเพื่อนแปลเพลงอีสานก็มีนะฮะซึ่งตอนนั้นความจริงผมกะทำ YouTube เป็นแบบ สนุกสนานเฮฮานะแต่เนื่องด้วยเสียดายคลิปนะฮะเสียดายคลิปที่อัดกับเพื่อนๆไว้มันก็สนุกดีเพื่อนๆน้องๆอัดไว้ก็สนุกดีนะฮะก็เลยไม่อยากลบนะฮะแล้วก็เลย รื้อกลับมาทำเลยนะฮะซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวรอรถไอติมแป๊บหนึ่งนะฮะ ไม่ต้องรอแล้วกันนะครับ ซึ่งมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีในการทำ YouTube มากๆเลยนะครับแต่ตอนนี้ผมพยายามหาทางแก้ไขและถ้าเกิดผมหาทางแก้ไขในเรื่องนี้ได้เดี๋ยวผมจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆ ฟังกันนะครับว่าการนำช่องเก่าขึ้นมาทำให้ประสบความสำเร็จเนี่ยทำยังไงนะครับซึ่งตอนนี้ตัวช่องผมเองก็ยังต้องต่อสู้กับอัลกอริทึมของ YouTube อีกหลายอย่างเลยนะฮะ ในปัจจุบันนี้คนทำ YouTube หรือว่าทำออนไลน์ทำเพจอะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับช่อง YouTube นี่น่าจะมีเปิดใหม่กันทุกวันเลยนะฮะ แต่เพื่อนๆไม่ต้องตกใจไปนะครับในความยากมันก็จะมีความง่ายของมันอยู่นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะทำ YouTube หรือว่าอยากจะหาเงินผ่านออนไลน์นะครับให้เพื่อนๆเกาะช่องผม หรือว่ามารวมกลุ่มกันที่ช่องผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปที่มีประโยชน์สำหรับคนที่หาเงินออนไลน์หรือว่าจะทำ YouTube เองนะครับ มีอะไรก็มาแชร์มาพิมพ์มาคุยกันได้สบายๆเลยนะครับ เพราะผมจะพยายามหาข้อมูลความรู้ที่มีประโยชน์มาให้เพื่อนๆ อย่างไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ จะพยายามหาความรู้มาให้อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็จะพยายามตอบคำถามจะพยายามคอมเมนต์เพื่อนๆทุกๆคอมเมนต์ด้วยตัวผมเองเลยนะครับ เพราะอะไรผมต้องทำเช่นนั้นเลยครับ เพราะนี่คือจุดมุ่งหมายของผมในปี 2021 และในอนาคตนั่นเอง ส่วนเพื่อนๆที่ตั้งเป้าหมายในอนาคตไว้เป็นอย่างไรบ้าง อย่าลืมมาแชร์กันในคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับ เรามาคุยแลกเปลี่ยนไอเดียความรู้กันนะครับ เพื่อที่เราจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและอยู่รอดไปในอนาคตที่คาดเดาได้ยากเย็นซะเหลือเกินนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีในสิ่งที่ตั้งเป้าหมายไว้นะครับ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตในอนาคตอย่างสนุกและมีความสุข และก็รอดไปได้อย่างสบายๆนั่นเองนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ